ครับก็สวัสดีเช้าวันพุธที่ 21 นะครับ เมษายน 2564 นะครับ <laughs> วันนี้ก็มาเจอกันตอนเช้าๆนะครับ ดอกไม้นะครับ เริ่มบานเริ่มสวยนะครับผมเนี่ย ดอกสวยๆเต็มเลยนะครับนะฮะ เมื่อวานนะครับเหมือนกับจะไม่เมื่อยนะครับ เหมือนกับรีวิวไปประมาณ 5-6 ต้นนะครับ อาการ กลัวเหมือนกันนะครับ กลัวติดเชื้อโควิดนะครับ <laughs> นะครับ ก็เมื่อยๆกันนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ ทุกคนรักษาสุขภาพ ตัวเองให้ดีนะครับนะฮะตอนนี้เชื้อกำลังระบาดหนักเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะรักษาสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะคุณลุงคุณป้านะครับนะ ไม่ได้เจอกันนานๆบางครั้งก็เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วง ไม่ใช่ว่าอยากจะขายต้นไม้อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าคิดถึงท่านเนี่ย ผมก็ คิดถึงเหมือนกันนะครับ บางครั้งได้ความผูกพันนะครับผมนะฮะได้ความผูกพัน คือเหมือนกับมิตรไมตรีนะครับ ที่เคยพูดเคยคุยกันนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับ คิดถึงนะครับ นะรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ ทุกคนนะครับนะคุณลุงคุณป้านะครับ คุณน้าคุณอาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมีต้นไม้ประมาณสัก หลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับ ขายเป็นต้นก็มีนะครับ ขายเป็นชุดก็มีนะครับ แล้วก็แฟนซีก็มีครับ แฟนซีจะมีอยู่ประมาณ 3 ต้นนะครับ 1 2 3 นะครับ แฟนซี จะเหมาเลยก็ได้นะครับ ถ้าเหมาก็จะได้ราคาถูก แต่ถ้าไม่เหมา ก็ค่าส่งต่อต้นก็มันก็ค่อนข้างสูงครับ ต้นละ 100 บาทนะครับ ค่าส่งนะครับ ชวนชมกระถาง 11 นิ้วนะครับ 10 นิ้ว 11 นิ้วเนี่ย 10 นิ้วนะครับ ประมาณนี้10 นิ้วกว่าๆเนี่ยนะฮะ จะมี 16 ต้นนะครับ 16 ต้น ต้นละ 300 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ 300 บาทไม่รวมส่งนะครับ ต้นละ 300 บาทไม่รวมส่งนะครับ ถ้าท่านเอาเยอะอย่างเช่น 2 ต้นเนี่ยค่าส่งจะอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ถ้าเอา 1 ต้นค่าส่งก็อยู่ที่ 100 บาทเหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้องใส่กล่องประมาณ 100 นะครับนะฮะ300 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับผม300 บาทยังไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่งนี่คิดต่อต้น 100 บาทนะครับ แต่ถ้าเอา 2 ต้นค่าส่งก็ 100 บาทนะครับ เอา 3 ต้นค่าส่ง 150 บาทนะครับนะฮะฟังให้ดีนะครับ 1 ต้นค่าส่ง 100 บาทนะครับ ถ้าท่านซื้อ 1 ต้น 300 บาทเนี่ยท่านต้องบวกค่าส่งไปอีก 100 บาทนะครับ นะก็เป็น 400 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านซื้อ 3 ต้น ท่านก็บวกค่าส่งไปอีก 150 บาทนะครับ แต่ท่านซื้อ 2 ต้น ท่านก็บวกค่าส่งไปอีก แค่ 100 บาทนะครับ2ต้นในค่าส่งก็ 100 บาทครับ มันสามารถใส่กับหัวกับท้ายได้นะครับผม นะเราแพ็คเป็นอย่างดีนะครับผมนะก็ขอขอบคุณนะครับที่ ได้ยอมรับการตอบรับจากลูกค้านะครับ ว่าการแพ็คของเรานะครับ ดีนะครับ แพ็คมาดีนะครับ ผลเสียน้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ บางรายนะครับ อาจจะแบบว่า มีใบช้ำมียอดหักบ้างบางครั้งนะครับ สมัยก่อนนู่นนะครับแต่ทุกวันนี้ไม่น่าจะมีแล้วมั้งนะครับ นะโอเคนะครับเดี๋ยวพาไปดูต้นที่1นะครับ ต้นที่1นะครับราคา300 บาทนะครับ300 บาทนี่ครับ ดอกแบบนี้นะครับ นี่เลยครับดอกแบบนี้นะครับต้นที่1ราคา300 บาทนะครับติด4กิ่ง5กิ่งเลยนะครับนะฮะ4กิ่ง5กิ่งเลย นะครับมันเป็น <coughs> มันหลายกิ่งแล้วนะครับ300 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับค่าส่ง100 บาทนะครับ นะค่าส่ง100 บาทนะครับ อันนี้ต้นที่2นะครับดอกสีเหลืองนะครับสีเหลืองนี่เยอะจริงๆนะครับวันนี้ใคร ถามมาเยอะนะครับเหลืองจันทรานะครับผมนะ ต้นที่2นี่300 บาทเหมือนกันนะครับผม300 บาทนะครับ ต้นที่3นะครับต้นที่3นี่ก็เหลืองเหมือนกันนะครับนี่ว่าเหลืองจันทราเหมือนกันนะครับเนี่ยใครถามมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย นะถามมาเยอะต้นที่3นี่ก็300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทได้กี่กิ่งนะครับได้1 2 3 3กิ่ง4 5 5ยอดนะครับ1 1 2 3 4 5 5ยอดนะครับโอ้เป็นพุ่มแล้วเป็นพุ่มแล้วนะครับ ต้นที่4นะครับก็300 บาทนะครับ300 บาทเหมือนกันนะครับต้นที่4นะครับ ใครเอาเหมาเนี่ยราคาส่งมันจะถูกนะครับถ้าใครเอาเยอะนะราคาส่งมันจะถูกถ้าใครเอา1ต้นเนี่ยค่าส่ง100 บาทนะครับผม <coughs> 4 5ยอดเหมือนกันนะครับพอๆกันนะครับต้นที่4มาต้นที่5นะครับต้นที่5ก็300 บาทเหมือนกันนะครับ300 บาทเหมือนกันจะมีกิ่งต้นเมนนะครับที่ผมไม่ได้ตัดออกนะครับกิ่งต้นเมนนะครับไม่ได้ตัดออกเนื่องจากว่า <coughs> นะครับ ต้นที่5นะครับนี่นะ ที่ผมไม่ตัดออกนะครับก็เนื่องจากว่าเผื่อท่านเอาไปเสียบแฟนซีนะครับเป็นแฟนซีนะครับเป็น เผื่ออยากจะหาต้นอื่นมาเสียบเป็นแฟนซีบ้างนะครับนะฮะ มันก็จะได้ ได้เป็น ยอดอีกยอดหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ดอกสีเหลืองนะครับผมมาต้นที่6นะครับต้นที่6ต้นที่6ก็300 บาทนะครับนี่นะครับ นะครับต้นที่6นะครับดูโครงสร้างก่อนนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับนะต้นพวกนี้นะครับ แล้วท่านไปเลี้ยงเอาตกแต่งโขดเอานะครับให้มันใหญ่ๆนะมันก็ได้โขดสวยๆเหมือนพวกนี้เหมือนกันนะครับ300 บาทนะครับต้นที่7นะครับต้นที่7นี่ดอกสีขาวนะครับ ต้นที่7ดอกสีขาว ดอกสีขาวทรงดีนะครับต้นที่7นะครับมี3ขา เห็นไหมครับ ทรงดีนะครับต้นที่7นะครับดอกสีขาวนะครับ300 บาทเหมือนกันเป็นพุ่มนะครับ วันนี้เอามาขายแบบนี้เลยนะครับ เอามา เพื่อเอาใจแฟนเพจแฟน เพจแฟน YouTube นะครับ นะแฟนคลับทั้งหลายนะครับต้นที่8นะครับต้นที่8นี่ ต้นที่8นี่มี3กิ่งนะครับ3กิ่งกิ่งนี้ไม่ติด ท่านเอาไปเสียบเองนะครับกิ่งนี้ไม่ติดหาแฟนซีมาเสียบแต่ เหตุผลต้นที่8นี่ดอกสวย ดอกสวยใบหยิกเคยเห็นไหมครับที่ผมรีวิวไปนะครับใบมันจะหยิกๆแบบนี้นะครับ ดอกสวยนะครับนี่ดอกกำลังตูมเลยนะครับต้นนี้ดอกสวยนะครับ ต้นที่8นะครับ300 บาทนะครับ ต้นที่9นะครับต้นที่9นี่ดอกแบบนี้นะครับยังไม่บานเลยนะเมื่อไหร่จะบานละจ๊ะ นี่ยังไม่บานเลยนะครับต้นดอกสีนี่แหละมีคนถามมาหาเยอะ เยอะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ต้นที่9นะครับผม300 บาทเหมือนกันนะครับ300 บาทเหมือนกันโอ้ต้นที่9นี่โขดใหญ่จังเลยนะครับ300 บาทเหมือนกันไม่เป็นไรนะครับ300 บาทเอาไปเลยนะครับต้นที่10นะครับ ต้นที่10 300 บาทเหมือนกันนะครับ300 บาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับนะฮะ300 บาทนี่ถ้าเอาต้นเดียวนี่ค่าส่ง100 บาทนะครับ นะสีเหลืองนะครับผมโอ้ติดหลายยอดนะครับต้นที่10นะครับ นะนี่นะครับเป็นพุ่มเลยนะครับ ต้นที่11สีเหลืองเหมือนกันแต่นี่เหลืองจักรพรรดินะครับจะไม่ใช่เหลืองแบบนี้นะครับเหลืองจักรพรรดินี่มันจะซ้อนกันเยอะๆหน่อยนะครับจะสวยๆนะครับ300 บาทเหมือนกันนะครับต้นที่11นะครับ มาต้นที่12นะครับต้นที่12นี่ก็เหลืองจักรพรรดิเหมือนกันนะครับ ดูจากใบนะครับเหลืองจักรพรรดินะครับเป็นพุ่มเลยนะครับ ต้นที่12นี่ก็300 บาทเหมือนกันนะครับต้นที่13แฟนซีนะครับ300 บาทนะครับต้นนี้ แฟนซีไอยอดตัวนี้นะครับ ผมตัดออกนะครับมันหักนะครับผมเลยตัดออกนะครับเดี๋ยวมันก็ทิ่มยอดแทงยอดใหม่ขึ้นมานะครับไม่ต้องกลัวนะครับ แฟนซีมีสีอะไรบ้างนะครับมีสีเหลืองนะครับสีเหลืองแล้วก็ สี ลายหางปลากัดสีออกชมพูนะครับนี่นะครับ แฟนซีต้นนี้300 บาทเหมือนกันนะครับ นะฮะ นะครับ มาต้นที่14นะครับ14ดอกสีชมพูนะครับสวยนะครับต้นนี้นะครับ ดอกสีชมพูดอกตูมอยู่นะครับ โทนสีชมพูนะครับ14นะครับ300 บาทเหมือนกันนะครับผมนะฮะ ราคา300 บาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับต้นที่15นะครับ15นี่ก็300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ ต้นที่16นะครับโอ้ดอกสีไหนสีเดียวกันนะครับกับสีเมื่อกี้นะครับนี่ นะยังไม่บานเลยนะครับยังไม่บานเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็บานสักสองวันก็บานนะครับ นะแบบนี้นะครับ นี่ มันยังไม่บานนะครับถ้ามันบานแล้วมันจะสวยนะไอ้ต้นนี้นะครับ ต้นที่16นะครับ300 บาทนะครับโอ้3กิ่ง4กิ่ง5กิ่งโอ้โคตรใหญ่นะครับ คราวนี้ เป็นกระถางไปแล้วนะครับเป็นกระถางนะครับ คราวนี้เป็นชุดนะครับ เป็นชุดนะครับ เป็นชุดนี่จะมี A B C D นะครับ ฮะเป็นชุดนี้จะมี A B C นะครับแล้วก็ D นะครับมี1 2 3 4นะครับผม จำไว้ดีนะครับ A B C D นะครับ ส่วนขายเป็นกระถางนี่จะเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับให้ท่านบอกมานะครับ ส่วนขายเป็นชุดนี่จะเป็น A B C D นะครับผม ชุดละฟังราคานะครับอันนี้ราคาพร้อมส่งนะครับ ราคานี้จะพร้อมส่งนะครับ ชุดนี้ราคาพร้อมส่งอยู่ที่900 บาทรวมส่งนะครับตกกระถางละ400นะครับไอ้พวกนี้ตกกระถางละ300 บาทนะครับ อันนี้ตกกระถางละ400 บาทนะครับ เหตุผลนะครับโขดใหญ่พุ่มใหญ่นะครับใหญ่กว่าพวกนู้นเยอะนะครับ ไม่เยอะหรอกครับก็ต่างกันประมาณสักนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันทรงมันดีกว่าว่างั้นเหอะนะครับ 900 บาทรวมส่งนะครับผมมาดูกันนะครับ <coughs> ขออภัยนะฮะอันนี้ก็ดอกสีอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดอกสีนี้นะครับอันนี้ก็สีแดงแดงซ้อนนะครับแดงซ้อนนะครับ แดงซ้อนนี่ออกมานี่ดอกสวยนะครับนี่นะครับ ชุด A นะครับผมชุด A นะครับ มันหลายกิ่งแล้วก็โขดก็เริ่มโขดก็ใหญ่ด้วยนะครับ ชุด A นี่900 บาทราคารวมส่งนะครับ900 บาทรวมส่งนะครับ900 บาทรวมส่งชุด B ก็จะมีดอกนี้นะครับ ดอกสีชมพูเนี่ยนะครับเนี่ยเต็มเลยนะครับ ชุด B นะครับ900 บาทรวมส่งนะครับชุด B นี่สวยนะครับนี่ เหลืองจักรพรรดิจะเป็นคล้ายๆลักษณะแบบนี้นะครับเหลืองจักรพรรดินะครับมันจะเหลืองชั้นๆเหมือนกุหลาบนะครับจะสวยนะครับ นะ คล้ายๆกันนะครับ ชุด B ไปแล้วนะครับ900 บาทรวมส่งนะครับมาชุด C นะครับชุด C ชุด C นี่ ก็จะมีต้นนี้นะครับ <coughs> โอ้ยขออภัยนะครับตอนเช้ามาเนี่ยมัน นี่จะมีดอกนี้นะครับ นะฮะ ชุด C นะครับแล้วก็จะมีกิ่งนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันโขดใหญ่นะครับเนี่ยโขดใหญ่มากนะครับ โขดใหญ่นะครับ แล้วก็มาสีเหลืองนะครับสีเหลือง สีเหลืองเหลืองจันทรานะครับตอนนี้เหลืองจันทรานะครับเหลืองจันทรากำลังจะ ทิ่มดอกแตกดอกเหมือนกันนะครับ900 บาทรวมส่งนะครับชุด C นะครับผม แตกยอดอยู่เหมือนกันดีเหมือนกันนะครับ คราวนี้มาชุด D นะครับ ชุด D ก็จะมีดอกสีนี้อีกนะครับกิ่งยาวเฟ้ยเลยตัวนี้ เวลาลงกล่องนี่สงสัยจะต้องม้วนลงนะครับเนี่ยนะครับ กิ่งยาวจริงๆนะครับชุด C นะครับชุด D นะครับ ชุด D ก็จะมีต้นนี้เสียบ1 2 3 4 5 5 5กิ่งนะครับชุด D นะครับ5กิ่งแล้วก็จะมี ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ดอกสีเหลืองนะครับเหลือง นะครับชุด D นี่ทรงสวยนะครับ ทรงสวย1 2 3 4 4กิ่งนะครับ900 บาทรวมส่งนะครับมาหมดหรือยังครับ ก็คือหมดแล้วนะครับ มีชุด รวมส่งนะครับชุดรวมส่งนะครับผม มี1 2 3 4นะครับคราวนี้มาดูแฟนซีนะครับ มาดูแฟนซี นี่ แฟนซีนี่จะมีดอกสีนี้นะครับ แฟนซีนี่ผมขายกระถางละ500นะครับ500 500นี่ไม่รวมส่งนะครับ แต่ถ้าท่านเหมาหมด3กระถางเนี่ย 1,500เนี่ยผมส่งให้ฟรีนะครับ นะฮะ นี่มีดอกสีนี้แล้วก็ดอกสี เหลืองนะครับไม่เหลืองก็ขาวแล้วครับตอนนี้มันยังไม่บานนะครับ มันออกมาแล้วนะครับแล้วก็มี น่าจะมีแค่2สีนะครับต้นนี้นะครับ น่าจะมีแค่2สีแฟนซีนะครับโขดใหญ่นะครับ โขดใหญ่ทรงใหญ่ทรงสวยนะครับ แฟนซีนะครับเรามาต้นที่2นะครับก็จะมีสีแดงนะครับ แดงและม่วงนะครับอ้าวมีม่วงเอ้ยแดง แดงตัวนี้ก็แดงนะครับไม่ใช่ม่วงครับ แดง อันนี้ก็แดงนะครับแดงกุหลาบนะครับอันนี้ก็เหลืองนะครับอันนี้ลายหางประกัดนะครับ1 2 3 4 4อย่างนะครับ ต้นนี้มี4อย่างนะครับในต้นเดียวนะครับ500 บาทเหมือนกันนะครับ500 บาท ไม่รวมส่งนะครับแต่ถ้าท่านเอาหมด3กระถาง1 2 1 2 3นะครับ1 2 3นะครับผมส่งให้ฟรีนะครับ <coughs> ถูกไหม <laughs> นี่นะครับ นี่จักรพรรดิเหลืองนะครับอันนี้แฟนซีนะครับอันนี้ลายหางประกัดนะครับลายหางประกัดนะครับอันนี้ยังบานไม่สุดนะครับยังบานไม่สุด ลายหางประกัดอันนี้ กี่ อย่างมี2อย่างนะครับมี2อย่าง1 2 3 4เสียบติด4กิ่งนะครับมี2อย่างนะครับ มี2อย่างมี1แล้วมี2 3แล้วก็4กิ่งหลังนะครับมีดอก2ชนิดนะครับ เสียบติด4อย่างเสียบติด4กิ่งนะครับ ราคา500 บาทนะครับผมนะใครจะเอาก็บอกนะครับ นี่นะครับแฟนซีนะครับแฟนซี มันยังออกดอกไม่หมดนะครับ ถ้าออกดอกหมดนะท่านคิดดูนะครับอันนี้ก็ น่าจะเป็นแดงครับตอนแรกผมคิดว่าเป็นม่วงนะครับเป็นสีม่วง ผมว่าน่าจะเป็นแดงมากกว่านะครับตัวนี้นะครับ แดงแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแดงอีกอันนี้น่าจะเป็นลายหางประกัดนะครับแต่แดงคนละแบบนะครับตัวนี้ แดงคนละแบบนี้ก็เป็นเหลืองนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นดอกไม้ มันก็ไม่เชิงกับไม้นะครับมันออกคล้ายๆกันนะครับเนี่ย แต่สวยนะครับยังไม่บานไม่สุดนะครับแล้วก็มีสีเหลืองนะครับ โอเคนะครับพวกนี้กระถางละ500 บาทยังไม่รวมส่งนะครับแต่ถ้าเอาหมด3กระถางส่งให้ฟรีนะครับ เอากระถางเดียวค่าส่ง100 บาทนะครับ ก็ แดดเริ่มออกแล้วนะครับก็หลังจากนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับนะก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับข้างล่างนะครับ ข้างล่างเลยตรงนี้นะครับ โทรให้ดีนะครับ098นะครับ008 3074นะครับ098 008 3074นะครับผม ครับหลังจากนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ ที่ให้ความอุปการะคุณ ด้วยดีเสมอมานะครับผมสวัสดีครับ